โอ้นิ่มๆเลยเฮ้ยเลียหน้าด้วยอะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Good Evening Lesbian นะคะ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง Happy Pride Month นะคะสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ ก็เนื่องในโอกาส Pride Month นี้นะคะ Lesbian Jesus ของเรา Hayley Kiyoko นะคะ ซึ่งเราเคยพูดถึง Hayley เอาไว้สั้นๆ ในตอน EP ที่แนะนำว่า Lesbian น่าจะดูอะไรดี Hayley Kiyoko นะคะ เขาเป็นนักร้องซึ่งได้สมญานามว่าเป็น Lesbian Jesus นะคะ เฮลี่เนี่ยเขาเป็นนักร้องใช่ไหมคะ แล้วเขาก็เป็นเลสเบี้ยนด้วย แล้วเสร็จแล้วเขาก็เวลาเขาทำเพลงอย่างเงี้ยเขาก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ของหญิงรักหญิงอะไรประมาณนี้ แล้วเสร็จแล้วเขาก็จะเลือกนางเอก MV มาแต่ละคนนี่คือดีๆทั้งนั้นนะคะ เขาก็เลยได้สมญานามว่าเป็น Lesbian Jesus นะคะ และในช่วงเวลาที่สำคัญของปีของผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ ก็คือเดือน Pride เฮลี่เขาก็เลยปล่อย MV เพลงมาในเดือน Pride Month พอดีนะคะเราโพสต์ไว้แล้วในเพจ Facebook แต่ว่ายังไม่ได้ดูเลยโพสต์ให้เพื่อนๆไปดูกันก่อน เรากะว่าจะมานั่ง react ให้เพื่อนๆดูครั้งแรก แล้วก็จะได้แบบทำสั้นๆ เพราะว่าเดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามีไปทำธุระต่อก็เลยจะมา react MV สั้นๆให้เพื่อนๆดูกันก่อนนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราก็มาดูกันเลยดีกว่านะคะ คือคาดหวังนะ คาดหวังนะ ส่วนใหญ่เฮลี่จะแบบทำ MV ออกมาได้ดีมาก แล้วส่วนใหญ่เขาจะกำกับเองด้วยคือดีเนาะเขาแบบว่าเป็นนักร้องแต่งเพลงมาแล้วก็เลือกนางเอก MV เองได้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาเลยครับ
Does she feel the energy the way that I do?
สวยแล้วหนึ่ง
In the end, whenever we get in the same room.
นางเอก MV แต่ละคนนี่แบบ
'Cause I don't know how to read her mind, and I don't wanna cross the line.
สวยๆอย่างนั้นเลย
Does she know I'm thinking about her plenty?
<laughs> เลสเบี้ยนจูงจักรยานมาแล้วครับ
Moving close enough to hear me say,
<laughs>
but I keep letting her go, and then it just
โอ้ MV เพลงนี้น่ารักเลย
I was a no, never maybe. I knew she'd never take a chance on me.
เพลงเพราะด้วย
We'll never see. I knew she'd never take a chance on me.
ความเอา ดอกไม้มาให้
And no, no better. I wouldn't let myself believe.
โคตรน่ารักอะ
No, we'll never see.
ดูสายตาเขาดิ ความเลสเบี้ยนอะ
Let her take a chance. Let her take a chance on me.
ความเล สเบี้ยนอะแป๊บ
Tell me, tell me, tell me where you are now.
เดียว spark เลย
I could show up in the middle of plenty if I found the confidence.
โอ้นางเอก MV สวยมาก
But does it all?
อิจฉาเคลลี่เว้ย
It's caught inside of my mind, and then it just ends. I was a no, never maybe. I knew she'd never take a chance on me. How did it go?
โอ้นิ่มๆ เลยอะนิ่มๆเลยอะ
We'll never see. I knew she'd never take myself believe.
โอ้ โคตรเซ็กซี่
No, we'll never see. 'Cause I never let her take a chance. Let her take a chance on me.
เฮ้ยเลียหน้าด้วยอะ <laughs> โอ้นิ่มๆเลย
I should've known
MV น่ารักมาก เพลงเพราะด้วย
gave us a chance, but maybe
น่าจะเป็น MV ที่น่ารักที่สุดและที่เฮดี้ทำมา
'Cause I never let her take a chance.
MV นี้จูบเยอะมากเลย ธรรมดาเฮลี่ไม่เคยทำ MV แล้วจูบเยอะขนาดนี้นะ อันนี้น่าจะจูบเยอะที่สุดละ อุ้ยจบแล้วอะ นึกว่าจะมีจูบอีกสักรอบ ก่อนจบ จบแล้วว่าทุกคนเร็วมากเลย MV น่ารักมากอะอิจฉาเฮลี่เลยอะทำไมอะทำไมนางเอกแต่ละคนเขาสวยๆทั้งนั้นเลยอะเพลงเพราะด้วยทุกคนจริงๆนะ MV ของเฮลี่ส่วนใหญ่ก็จูบประมาณครั้งหนึ่งอะแต่อันนี้แบบโอ้หลายซีเลย <laughs> กำไรเลยจุกๆเลย น่าจะเป็น MV ที่เฮลี่ทำมาแล้วแบบน่ารักที่สุดแล้วอะนอกนั้นก็จะแบบเท่ๆสนุกๆอะไรเงี้ยแต่อันนี้คือแบบน่ารักเลยดูไปแล้วแบบยิ้มตามนะคะแล้วก็เพลงเพราะด้วยนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ดูก็อย่าลืมไปดูนะคะ ประมาณกลางเดือนนี้เราน่าจะยุ่งๆเรื่องธุระที่บ้านนะคะ อาจจะลงคลิปช้าหน่อย แต่ก็วันนี้ก็มาทำคลิป React MV ให้เพื่อนๆได้ดูก่อน แล้วก็จะได้มา Happy Pride Month เพื่อนๆด้วยนะคะ ก็เนื่องในโอกาส Pride Month นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศทุกคนมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ แล้วก็ภาคภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะ ก็ทางช่องของเรา Good Evening Lesbian นะคะก็ขอเป็นอย่างที่พูดไปในเพจเนาะก็ขอให้เราเป็นหนึ่งในพื้นที่ปลอดภัยที่ให้เพื่อนๆได้แสดงความเป็นตัวตนของตัวเองออกมานะคะ ก็เราสามารถพูดคุยกันได้นะในเพจใน YouTube อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถพูดคุยกันได้นะคะ ก็ Happy Pride Month นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนนะคะ บ๊ายบาย